สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทางเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกทะลุทะลวงถล่มโจมตีอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ดักเล่นงานทหารอิสราเอลใส่ไม่ยั้งรวมถึงกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและทำลายรถแม็คโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนเสียหายยับเยินไฟลุกและ Houthi โวสามารถเล่นงานเรือของอิสราเอลได้ในทะเลแดงเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำลายเหล่าบรรดาโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างเช่นอุโมงค์ใต้ดินรวมถึงตึกอาคารต่างๆที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ทำการก่อการร้ายก็จะใช้หน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมไปติดตั้งระเบิดและวางระเบิดทำลายทิ้งจนทำให้เสียหายยับเยินมานักต่อนักแล้วนะครับที่ฉากการสู้รบนี้นั้นกองทัพอิสราเอลได้ใช้หน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลนะครับที่เป็นหน่วยชั้นยอดของอิสราเอลระเบิดทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่ายาวมากถึงแปดกิโลเมตรเลยนะพี่น้องมากจริงๆถึงแปดกิโลเมตรไม่ใช่ใกล้นะครับไม่รู้ว่าฮามาสมันจะขุดอะไรนักหนานะครับขุดไปก็ไปก่อการร้ายแต่สุดท้ายก็ไร้ค่าเมื่อถูกกองทัพอิสราเอลจับได้แบบนี้ที่กองพลเคเฟอร์ของกองทัพอิสราเอลบุกมาโจมตีและให้หน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลทำลายอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวทิ้งจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับเกิดเส้นแสงความร้อนออกมาจากร่องรอยของปล่องอุโมงค์ใต้ดินและเส้นสายของอุโมงค์ใต้ดินที่ฮามาสใช้กำลังพลและแรงงานมหาศาลที่เป็นชาวปาเลสไตน์ขุดอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้สุดท้ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ก็ไม่สามารถมาเป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปเพราะว่าถูกกองทัพอิสราเอลติดตามและค้นหาจนนำมาสู่การระเบิดทำลายทิ้งโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับซึ่งคาดว่าหากมีฮามาสอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวหลงเหลืออยู่ ดับคาอุโมงค์ใต้ดินแน่นอนนะพี่น้องโดนแบมเต็มซะขนาดนั้นระเบิดเสียหายยับเยินไปซะขนาดนั้นแต่ก็ภาวนาให้ไม่มีตัวประกันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนะครับเพราะว่าถ้ามีตัวประกันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนั้นอาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับที่อุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวถูกระเบิดทำลายเสียหายไปเรียบร้อยแล้วครับแต่คาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะละเอียดรอบคอบพอนะครับพบว่าไม่มีตัวประกันอยู่และอาจจะมีฮามาสหลงเหลืออยู่จึงนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดทำลายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ทิ้งไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏจนทำให้อุโมงค์ใต้ดินของฮามาสถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลใช้กองกำลังภาคพื้นดินปฏิบัติการทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างเข้มข้นนะครับและสามารถทำลายอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสพยายามยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังใส่ทหารอิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังใส่กองกำลังอิสราเอลถูกทำลายและผู้ก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรถูกกำจัดโดยการต่อสู้กับองค์กรก่อการร้ายทั่วฉนวนกาซายังคงดำเนินการต่อไปโดยกองทัพอิสราเอลในกองบัญชาการภาคใต้ยังคงปฏิบัติการภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยข่าวกรองทางทหารและหน่วยซินเบตเพื่อต่อต้านองค์กรกลุ่มก่อการร้ายทั่วฉนวนกาซาโดยกองกำลังของกองพลที่ เก้าสิบเก้า กำลังปฏิบัติการอยู่ในฉนวนกาซาทางตอนเหนือเพื่อค้นหาและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นหน่วยที่ เก้าเก้าศูนย์ ของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีจุดสังเกตการหลายแห่งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สังเกตการตรวจดูของทัพอิสราเอลและลอบเล่นงานทหารอิสราเอลและนอกจากนี้กองพลที่เจ็ดยังได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารแห่งหนึ่งซึ่งมีขีปนาวุธต่อต้านรถถังสองลูกถูกยิงใส่กองกำลังอิสราเอลแต่ไม่มีทหารอิสราเอลบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะเดียวกันกองกำลังจากกองพลที่หนึ่งหกสองยังคงสู้รบอยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการคือกองพลที่สองหนึ่งห้าซึ่งปฏิบัติการสนับสนุนการเคลื่อนที่ได้ทำลายกล้องที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สังเกตการกองกำลังอิสราเอลและนอกจากนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทีมรบของกองพลกีวาตีที่ปฏิบัติการในพื้นที่จาบาเลียได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายคนทำลายบังเกอร์ทำลายอุโมงค์ใต้ดินและฐานวางระเบิดแสวงเครื่องครับก็ถูกกองทัพอิสราเอลเล่นงานในคลิปข่าวนี้ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับที่สามารถทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องที่ใช้ทั้งกองกำลังภาคพื้นดินรถถังยานเกราะรวมถึงสุนัขทหารด้วยนะครับในคลิปวิดีโอที่กองทัพอิสราเอลนำมาปฏิบัติการทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายในฉนวนกาซาเพื่อกวาดล้างให้สิ้นซากและโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันออกมาจากเงื้อมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาให้ได้ต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ได้ส่งเครื่องบินรบเทพเข้าไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับในช่วงเวลากลางคืนก็ยังมีเสียงระเบิดจากลูกระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับโดยเจแดมของอิสราเอลคาดว่าลูกนี้น่าจะมีขนาดถึง สองพัน ปอนด์ครับจะทำให้ระเบิดเสียหายยับเยินมากสักขนาดนั้นนะครับคาดว่างานนี้ทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนโดยไม่เพียงสักขนาดนั้นจากการชี้เป้าของหน่วยข่าวกรองและกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลว่ามีฮามาสอยู่ในบริเวณดังกล่าวจึงนำมาสู่การโจมตีใส่บริเวณดังกล่าวโดยระเบิดเจแดมที่ยิงโดยกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพไปโจมตีจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้ไปในที่สุดและกองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้ใช้กองทัพอากาศเช่นกันนะครับที่ได้มีกองทัพอากาศอิสราเอลส่งโดรนโจมตีไปทำลายบริเวณที่เป็นรถแมคโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ารถแมคโครคันนี้ใช้โดยกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อที่จะฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับจนสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็นำมาสู่การโจมตีด้วยการส่งโดรนยิงจรวดโจมตีรถแมคโครคันนี้จะทำให้เสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้ไปในที่สุดคาดว่าไม่สามารถนำไปซ่อมแซมหรือทำโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ยังใช้คุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปและข่าวสุดท้ายนะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่กลุ่ม Houthi ในเยเมนเพิ่งสูญเสียเหล่าบรรดาผู้นำระดับสูงของกลุ่ม Houthi เป็นหลายคนนะครับและมาวันนี้ Houthi ก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาแก้แค้นให้กับเหล่าบรรดาผู้นำระดับสูงของพวกเขาที่ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพไปก็คือพวกเขาได้ส่งอาวุธไปโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันที่ชื่อเรือสคาเลตเลนะครับที่ระบุว่าเป็นของอิสราเอลในทะเลแดงโดยการส่งขีปนาวุธโจมตีโดยตรงนะครับซึ่งทาง Houthi เองก็บอกว่าโจมตีได้นะครับแต่ทางเรือที่ถูกโจมตีนั้นบอกว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นพลาดเป้าไปนะครับและลูกเรือปลอดภัยทุกคนซึ่งคาดว่ากองทัพอิสราเอลจะต้องโจมตีสวนกลับคืนกลุ่ม Houthi อย่างหนักหน่วงและสะสมแน่นอนนะครับอีกไม่นานนี้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ